เป็นชุด 2 ตัวล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ดูเล่นๆนะครับ สูตรของเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ 11 งวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 12 นะครับ ครับก็ มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ เข้ามาแล้วก็ หลายงวดครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับตัวเลขนะครับ ดูเป็น แนวทางนะครับ6บวก6นะครับใช้เลขล่างนะครับ2ตัวนะครับ เลขที่ออกมา202นะครับล่าง66นะครับ เราใช้6บวก6นะครับ6บวก6เราก็ได้มาที่2นะครับ2เราจะบวก2คงที่ก็ได้มาที่4นะครับ4บวก3ก็ได้7แล้วก็ลดแต้มมาเป็น6นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้นะครับ2และ2นะครับ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ2เรายกมานะครับบวก2เราก็ได้มาที่4นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับหลักหน่วยคือ2นะครับ ยกมา2บวก1นะครับเราก็ได้มาที่3นะครับเพิ่มแต้มมาเป็น4นะครับ4บวก2นะครับเราก็ได้6นะครับด้านนี้ได้เลขที่4ตัวนะครับด้านนี้ได้3ตัวนะครับ เลขที่ออกมานะครับก็คือ446ล่าง44นะครับเราก็เข้ามาที่44นะครับเข้ามาที่เลขล่างแถมเลขบนนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เลขที่ออกมา446ล่าง44นะครับ4บวก4ก็ได้8 8บวก2ก็ได้0 0บวก3นะครับเราก็ได้มาที่เลข3นะครับ3บวก2 3แล้วก็ลดแต้มมาเป็น2นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ ใช้4นะครับหลักร้อยนะครับ4มาบวก2นะครับเราก็ได้มาที่เลข6นะครับ6นะครับบวก1นะครับ6มาบวก1เราก็ได้มาที่7และ8 8บวก2คงที่เราก็ได้มาที่เลข0นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ951ล่าง63นะครับเราเข้ามาที่63นะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ศูนย์นี้เป็นเลขล่างนะครับล่างตรงๆนะครับไม่ต้อง เผลอๆไม่ต้องกลับเลขนะครับ ก็เข้ามาตลอดนะครับก็นะ ก็เดินดีมากๆนะครับน่าติดตามนะครับนี่เขาเข้ามาที่85แล้วก็87แล้วเข้ามาที่61นะครับแถมเลขบนด้วยนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่09นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่43นะครับก็เดินดีมากนะครับ ครับก็ มาดูกันต่อนะครับ <coughs> ผมก็เสียงแหบแห้งไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่43นะครับ เข้ามาที่43นะครับ แต่ต่อมานะครับก็เข้ามาที่79นะครับ79ล่างนะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาที่78นะครับ78นะครับ การคำนวณนะครับเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ063นะครับล่าง09นะครับ0บวก9นะครับ0บวก9เราก็ได้มาที่เลข9 9บวก2เราก็ได้มาที่เลข1นะครับ1บวก3ก็ได้4ลดแต้มมาเป็น3นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือเลข0นะครับ0มาบวก2เราก็ได้2นะครับ หลักหน่วยบนนะครับคือเลข3นะครับยกมานะครับบวก1เราก็ได้4และ5นะครับ บวก2ก็ได้7นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ43นะครับ ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ เลขที่ออกมาคือ395นะครับล่าง43นะครับ4กับ3บวกนะครับ4กับ3บวกกันก็ได้มาที่เลข7นะครับ7บวก2แล้วก็ได้9 9บวก3ก็ได้2และ1นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยยกมานะครับบวก2แล้วก็ได้5นะครับ หลักหน่วยบนนะครับคือเลข5นะครับ5แล้วก็บวก1เราก็ได้มาที่6เลข7นะครับเพิ่มแต้มนะครับ7บวก2แล้วก็ได้มาที่5 7บวก5ก็ได้มาที่เลข2นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือ79นะครับ79ตรงๆนะครับ มาดูงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกมาก็คือ นะครับ603ล่าง79นะครับ7กับ9นะครับ7บวก9ก็ได้มาที่6 6บวก2แล้วก็ได้มา8นะครับ8บวก3คงที่เราก็ได้มาที่1และ0นะครับลดแต้มลงมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้หลักร้อยนะครับคือเลข6นะครับบวก2เราก็ได้8นะครับ แล้วหลักหน่วยบนนะครับคือเลข3นะครับยกมานะครับ3บวก1เราก็ได้มาที่4และ5นะครับ เราบวก2ก็ได้7นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือนะครับ78นะครับเราเข้ามาที่78นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ626ล่าง78นะครับเราใช้7กับ8มาบวกนะครับ7บวก8เราก็ได้มาที่เลข5นะครับ5บวก2เราก็ได้7นะครับ7บวก3แล้วก็ได้0เพิ่มลดแต้มมาเป็น9นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ใช้หลักร้อยนะครับคือเลข6นะครับ6บวก2แล้วก็ได้8นะครับ6บวก1นะครับยกมา6บวก1เราก็ได้มาที่7แล้วก็เพิ่มแต้มมาเป็น8นะครับ8บวก2แล้วก็ได้0นะครับเราได้มาที่8 7 8 0นะครับ ส่วนในนี้ก็7 09 นะครับก็ตัวเลขที่ แล้วก็ตัดออกมา1ตัวนะครับตัด8 1ตัวก็เหลืออยู่นะครับก็ไม่กี่ชุดนะครับ ก็มีก็ ผมได้ จับชุดไว้นะครับจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อเป็นชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ได้มาที่87นะครับ80แล้วก็89นะครับ77 70 79อันนี้ก็กันเอาไว้ก็คือ07นะครับ09 00นะครับ เน้นออกมาที่6ชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ไม่น่าพลาดนะครับสูตรนี้ก็เดินล่างมาตลอดนะครับ11งวดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่12นะครับผมก็ยังมั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับก็ จดจำเอาไว้ก็มี7กับ8นะครับ ตัวไหนที่มีติดนะครับ มีติด7นะครับมี7นะครับมี8นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ7กับ8มานะครับ100นะครับ 100% นะครับ7ก็มี07นะครับแล้วก็77 70 79ถ้า8มาก็87 80 89นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ตามสถิติก็ของเราก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับก็ยัง เดินมาก็รู้สึกว่าผมมั่นใจมากนะครับสูตรนี้นะครับก็ห้ามพลาดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ เดินล่างมาตลอดนะครับ เดินล่างนะครับ ครับก็น่าติดตามนะครับสูตรนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้ว11งวดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่12นะครับก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็ลองจัดดูนะครับ ครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูเองนะครับ ผมมั่นใจที่7กับ8นะครับ เน้นออกมาคือเลข7นะครับก็ลองดูนะครับ ที่ตัวไหนที่มีติดเลข7ก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ ต่อไปก็คงจะมีอีกนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ